นี่เปิด
มาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชม นี่ เฮ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วนี่ โอ้โหปลาทับทิมมาแล้วครับดูดูดู อ้าว
หนึ่ง สอง
จึ๊ก
โอ้โ
สามโอ้ยสามวิ
โอ้โหสามวิ
ห
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมาใช้คัน ดากอนบูดากอนดากอนบูนะครับตัวนี้เป็นสองเจ็ดครับเดี๋ยวมาลองตกปลาเล็กๆดูนะครับว่าเวลาท่านผู้ชมมีติดนะครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่าไปตกปลาธรรมชาตินะครับปลาไม่ต้องใหญ่มากกับคัน สองจุดเจ็ด มันจะสนุกมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ ไปทดสอบกับปลาสวายมาแล้วนะครับผม บอกเลยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูการ confirm ของการใช้งานดูนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับอ่ะตกไป ปึ๊บ อ้าวเฮ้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 มันสนุกนะมันสนุกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปลาเยอะเกิน เดี๋ยวดูดูดู ไปละไปละนี่ดูดูดูความโค้งของคันครับเห็นไหม สองเจ็ดนะครับติดตามทุ่งไร่ทุ่งนาไว้ ดีมากครับนะเวลาเราจะใช้ตกปลาหรือว่า ใช้เป็นเบ็ดแบบตกปลาจากสระขึ้นมาอ่าบริโภคนะครับก็ง่ายๆสบายๆครับตัวนี้นะครับอ่าปล่อย อ่าดูตัวที่สองครับ ไม่จ้วนละ
โอ้รอบนั้นดิยังไปใส่
โอ้โห ปลาทับทิมมาแล้วครับดูดูดูวิถีโค้งของคันครับเห็นไหม ยกสบายๆครับนี่อันนี้ปลาทับทิมครับ อู้กำลังโตเลยนะครับถ้า สระบ้านท่านผู้ชมนะครับมีพวกปลาพวกนี้ก็สบายๆครับเห็นไหมนี่ เราก็ตกขึ้นมาก็เอามาบริโภคได้เลยนะครับ ตัวนี้คันเบ็ดตกปลาของเรารับประกันความเหนียวครับนะใช้งานดีมากนะครับ
เอาอีกสักตัวสักตัว
นะครับตัวนึง ปึ๊บอ้าวปลาเล็กครับนี่ โคตรเล็กไอ้เหี้ย
กินไงเดี๋ยววะ มันก็กินไงเถอะ
ไป
อ๋อหัวละ
นี่ดู
หนึ่ง สอง
จึ๊ก
โอ้โ
สามโอ้ยสามวิ
โอ้โหสามวิ
ห เท่นะครับ
อืม
action คันก็สุดยอดนะครับนี่เห็นไหม ก็ท่านผู้ชมมีไว้ติดบ้านก็ตามทุ่งนงทุ่งนาก็ตกปลาที่สระก็สบายๆครับ นะ พับเก็บสะดวกสะดวกครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูอีกที
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
โอ้ย
โอ
โหย
มาอีกแล้ว
้สบายสบายครับผม
อะไรจะตกง่ายขนาดนั้น
มามึงมาตกเลยน้อง อ่า นี่ สบายครับนี่เห็นไหมตกอ่ะลองดู เยเค
ไปแล้ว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 
จัดให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้ลูกน้อง
ซับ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 ไปแล้ว
นี่
โอ้ยผมนับได้สี่วิ
นะโถ ดูดิ ง่ายเนาะมีติดมีติดแบบ ทุ่งนาไว้เนาะ
ไปแล้ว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 จึ๊บโอ
โอ้โห้ย
ย ครั้งนี้สามวิครับ
นี
นี่ครั้งนี้สองวิ
่
ไปแล้วได้แล้วเนี่ย
โอเค